วัสดีครับน้องๆ พี่ชาร์ปนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาชวนทำโจทย์เกี่ยวกับของผสม 2 ชนิดกันนะครับ แล้วเรามาดูซิว่าเราจะทำโจทย์ข้อนี้กันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่ะข้อนี้นะครับเขาบอกว่าน้ำเกลือจากแก้วใบแรกและแก้วใบที่2เนี่ยมีเกลืออยู่ที่ 20 และ 25% ตามลำดับเนาะนำน้ำเกลือจากแก้วใบแรกและแก้วใบที่2เนี่ยมารวมกันเป็นปริมาตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีเกลืออยู่เนี่ย 24% อยากทราบว่านำน้ำเกลือจากแก้วใบที่2เนี่ยมาปริมาตรเท่าใดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลย พี่จะมาวาดรูปให้น้องดูก่อน สมมุติว่าอันนี้คือแก้วใบที่1ของพี่เนาะแก้วใบที่1ของพี่เนี่ยใส่แบบนี้นะ ก็จะมีปริมาณเกลือเนี่ยคิดเป็น 20% นั่นเอง ในขณะที่แก้วใบที่2ของพี่นะ ก็จะมีปริมาตรของเกลือเนี่ยอยู่ที่ 25% นั่นเอง โอเคไหมเอ่ย หลังจากนั้นเนี่ย พี่ก็นำเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอวาดรูปนิดนึงประมาณนี้ พี่ก็นำน้ำจากแก้วที่1ออกมา แล้วก็นำน้ำจากแก้วน้ำเกลือจากแก้วที่1และแก้วที่2เนี่ยออกมา แต่เรายังไม่รู้นะว่าออกมาปริมาตรเท่าใด ซึ่งเอามาใส่ไว้ในแก้วที่3แล้วกันแบบนี้โอเค หลังจากที่เรามาใส่ไว้ในแก้วที่3ใช่ไหมมันก็จะมีปริมาตรอยู่เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย50 ลูกบาศก์เซนติเมตร และก็มีปริมาตรเกลือเนี่ยอยู่ที่ 24 อะไรนั่นเอง 24% นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาหาว่าปริมาตรของน้ำเกลือที่ออกมาจากแก้วที่1และปริมาตรของน้ำเกลือที่ออกมาจากแก้วที่2เนี่ยเอาออกมาเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่าปริมาตรจากน้ำเกลือจากแก้วที่1และแก้วที่2เนี่ยรวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับ5เลยเอ่ย50 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาตั้งสมการกันพี่จะกำหนดให้นะ x เนี่ยก็คือเป็นปริมาตรของน้ำเกลือที่เราเอาออกมาจากแก้วอะไรเอ่ย แก้ว ใบที่1ละกัน ดังนั้นถ้าพี่เอาน้ำเกลือออกมาจากแก้วใบที่1เนี่ยเท่ากับ x นั่นก็หมายความว่าพี่จะต้องเอาน้ำเกลือออกมาจากแก้วใบที่2มีค่าเท่ากับ50ลบอะไรเอ่ย50ลบอะไรนั่นเองลบ x นั่นเองทำไมถึงเป็น50ลบ x ก็เพราะว่ามันรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ยมันรวมกันได้50ถ้าใบแรกเนี่ยเอามา x แล้วใบที่2ก็จะต้องเอามาเท่ากับ50ลบอะไรนั่นเอง50ลบ x นั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวพี่จะเอาตรงนี้มาตั้งเป็นสมการกันเนาะเราไปดูสมการกันดีกว่าว่าเราจะตั้งยังไงกันได้บ้าง คราวนี้ปริมาตรของเกลือในแก้วใบแรกเนี่ยคิดเป็น20เนาะใบที่2 25% ดังนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่าไงเอ่ยหมายความว่าพี่สามารถตั้งสมการได้แบบนี้ถูกต้องไหมก็คือ 20% ก็คือ20ส่วน100ของปริมาตรน้ำเกลือจากแก้วแรก เพราะฉะนั้นปริมาตรน้ำเกลือจากแก้วแรกเป็นเท่าไหร่เอ่ยก็คืออะไรนั่นเองก็คือ x นั่นเองที่เราออกมาเนาะคราวนี้มาบวกกับปริมาตรของน้ำเกลือจากแก้วที่2ซึ่งคิดมีปริมาณเกลือเนี่ยเราคิดเป็นเท่าไหร่เอ่ย25อะไรนั่นเองเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหม ก็คือ 25 ส่วน 100 ของอะไรเอ่ย ของ 50 ลบอะไรนั่นเอง ลบ x นั่นเอง เมื่อเอา 2 ปริมาตรนี้มารวมกัน ก็จะมีปริมาตรเกลือเนี่ยคิดเป็น 24% หรือ 24 ส่วน 100 ของปริมาตรที่เอามารวมกันนั่นก็คือ 5 อะไรเอ่ย 50 นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะมาแก้สมการก้อนนี้กันเนาะว่าจะแก้ได้ยังไงน้องเห็นทุกพจน์เนี่ยมี 100 เนาะน้องก็สามารถทำไมได้ ตัด 100 ได้ แล้วคราวนี้เราก็จับคูณกันเลย20 คูณ x ก็ได้เป็น 20อะไรเอ่ย 20x เนาะ25 กระจายเข้าไปในนี้ได้เลย25 คูณ 50 ก็จะกลายเป็น 1,200 อะไรเอ่ย 1,250 25 คูณกับลบ x ก็จะกลายเป็นลบ 25x แล้วก็ 24 คูณกับ 50 ก็จะกลายเป็น 1,200 นั่นเอง น้องก็ย้ายสมการไป ก็เอาเจ้าตัว 1,250 ลบกับ 1,200 เนาะแล้วก็ย้ายลบ 25 มาทางขวามือ ย้าย 20 มาทางขวามือเหมือนกัน ก็จะกลายเป็น 25x ลบกับ 20 เลยเอ่ย 20x นั่นเอง โอเค เมื่อน้องลบกันได้แล้ว เดี๋ยวพี่ขออนุญาตขึ้นมาเขียนข้างบนนะ พื้นที่ไม่พอแล้ว ตรงนี้ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับปริมาตร 50 มีค่าเท่ากับ 5 เลยเอ่ย 5x นั่นก็หมายความว่า x ของเราเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ 5 เลยเอ่ย 50 หาร 5 50 หาร 5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 อะไรเอ่ย 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นเราจะรู้แล้วว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่ง x เนี่ยก็คือเป็นปริมาณของน้ำเกลือจากแก้วใบแรกนั่นเอง ซึ่งเอามาเท่ากับ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นถ้าใบแรกเอามา 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร นั่นก็หมายความว่าใบที่ 2 ของเราเนี่ยก็จะเอาปริมาตรมาเท่ากับ 50 ลบเลยเอ่ย ลบ 10 คำตอบก็คือเท่าไหร่นั่นเอง 40 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง เป็นไงกันบ้างข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหม และเดี๋ยวถ้าสนใจยังไงสามารถติดต่อแล้วรอดูกันได้เลยว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไร แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย